สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำสุกี้รวมมิตรกินกันนะคะ มาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ก็จะมี วุ้นเส้นนะคะ ก็เป็นผักกาดขาว ขึ้นช่าย เห็ดเข็มทอง ไข่ไก่2นะคะ แล้วก็ผักบุ้งค่ะ แล้วก็จะเป็น กุ้งค่ะ ปลาหมึก ลูกชิ้นค่ะ แล้วก็จะเป็นหมูบดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ต้มน้ำนะคะ แล้วก็ใส่คนอร์ก้อนลงไปค่ะ น้ำปลา1ช้อนค่ะ ซอสหอยค่ะ แล้วก็จะใส่ไข่นะคะ2ฟองค่ะ แล้วก็จะใส่หมูบดนะคะ ก็จะใส่ลูกชิ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นผักกาดขาวนะคะ เห็ดเข็มทองค่ะ ผักบุ้งค่ะ โอ้ย ล้นหม้อเลย ขณะนี้ประชากรล้นหม้อแล้วนะคะ ลำดับต่อไป กุ้งกับปลาหมึก ค่ะ ชุบ กินหมดหมู่บ้านเลยมั้งเนี่ย เต็มหม้อเลยค่ะ ยังมีวุ้นเส้นอีกนะคะ ใครจะกินก็มากินด้วยกันนะ เต็มหม้อเลยค่ะ เครื่องเน้นๆ รอสุกแล้วก็จะใส่ วุ้นเส้นนะคะ ทีหลังเพื่อนเลยค่ะ น่ากินไหมคะ เดี๋ยวจะใส่วุ้นเส้นแล้วเนาะ ใส่วุ้นเส้นลงไปเลย แล้วก็ปิดเตาแล้วก็ตักกินได้เลย ลืมใส่ขึ้นช่ายนะคะ ขออภัยค่ะ อันนี้เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวมาตักกันเลยนะคะ โอ้โห ควันขโมงเลย อยากกินอันไหนก็ตักอันนั้นแหละ ลูกชิ้น เอากุ้งเลย ควันขึ้น ปลาหมึก เราก็ชอบกินเห็ดกับวุ้นเส้น อุ๊ย ตกลงชอบทุกอย่างเลย ที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำจิ้มค่ะ เทลงไปเลยค่ะ โอ้โห เกือบหมดขวด ว้าว น่ากินไหมคะ สุกี้รวมมิตร แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ